สวัสดีตอนเย็นๆค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่ดอลล่า พาเพื่อนๆมาดู ถุงทองใบนี้นะคะกำลังคลี่ใบเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าลายใบของเขามันแปลกๆนะคะ แม่ดอลล่าก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ มันเป็นลายอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นลายใบแบบนี้ค่ะ มันเหมือนรูป มอง เหมือนมันมีใบอีกหนึ่งใบอยู่ข้างในนะคะ โอ้โหท่าทางจะใบใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ คือพรุ่งนี้น่าจะคลี่เต็มใบนะคะหรือว่าเกือบหมดใบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องรอดูว่าไอ้เจ้าลายตรงนี้มันคืออะไรนะคะ มันเป็นใบหรือว่ามันเป็นลายหรือว่ามันเป็นอะไรนะคะมันยังไม่ชัดเลยค่ะ แต่มัน คือตัวอะไรดิ นะคะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองต้นนี้แบบคลี่ใบใหม่เนี่ยได้เร็วมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถุงเงินนะคะ ตัวนี้ยังเป็นถุงทองอยู่เลย ถุงทองอีกหนึ่งใบก็ออกมานะคะเพื่อนๆก็รอลุ้นทั้งหน่อรอลุ้นทั้ง ดอกนะคะว่าเขาจะให้ดอก แม่ดอลล่าหรือไม่นะคะถุงเงินถุงทองมีดอกนะคะ รอชมดอกเขา ดอกสวยๆเลยค่ะเนี่ยลายใบข้างล่างเนี่ย มันไม่เป็นแบบนี้นะคะแบบนี้ก็คือเรียบไปหมดนะคะ เรียบค่ะ เรียบเรียบเรียบ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นนูนๆขึ้นเนี่ย นี่ค่ะเขาเป็นนูนๆขึ้นเนี่ย แต่ว่าพอใช้มือ แกะใช้มือลูบเงี้ย มันก็ไม่ เว้าตรงกลางนะคะคือเป็นใบใบเดียวเลยแต่ว่ามันนูนขึ้นนะคะเพื่อนๆเป็นอีหยังนอต้องรอค่ะ ต้องรอว่าจะเป็นรูปอะไร <laughs> ถุงเงินถุงทอง <laughs> หรือใบเขาแบบ ไม่สมบูรณ์หรือยังไงแต่ว่าโอ้โหดูแค่นี้นะคะดูสิเขา กัดสีได้เกือบหมดเลยนะคะสวยมากสวยจริงๆ นี่ คือ จะใหญ่กว่าใบบอนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบเขาสมบูรณ์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาฉีกเองนะคะลมตีค่ะจนแบบ ถุงแบบ ใบฉีกอย่างนี้เลยค่ะลมแรงมากค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นนี้ก็ออกหลอดใบใหม่เพิ่มนี่ค่ะเห็นไหม หลอดใบใหม่เพิ่มนะคะ คือโตเร็วค่ะโตเร็ว ปลูกในเข่งที่มีขนาด oversize นะคะก็โตได้ค่ะไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ ไม่เหลือง เลี้ยงกลางแดดด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาแบบ จัดเต็มเลย ตามที่เขาชอบนะคะ เขาก็ให้หลอดใบใหม่ได้เร็วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็จะคอยดูนะคะว่าเขาจะให้ หลอดใบถี่เหมือนกับต้นนี้ไหมนะคะเหมือนกับต้นนี้หรือเปล่าต้นพี่เขานี่ค่ะถ้าเขาให้หลอดใบถี่เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะมี5ใบนะคะถุงเงินถุงทองต้นนี้ค่ะ เพราะว่าใบแรกๆเขายุบช้านะคะแต่หลอดใบใหม่นี่แตกเร็วอย่างเงี้ย ก็จะเหลือใบของถุงเงินถุงทองเนี่ย หลายๆใบให้เราชมเลยนะคะเพื่อนๆ เคยดูในช่อง YouTube นะคะบอกว่าขอโชคขอลาภได้ ถุงเงินถุงทองเนี่ย <laughs> ขอแบบไหนเนาะ ขอให้เขาโตเร็วๆแล้วกันนะคะโตเร็วๆใบสวยๆแตกหน่อเร็วๆนะคะ ออกดอกให้ชมด้วย ก็จะดีนะคะ โคนต้นเขาแบบแข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย โคนต้นแบบไม่น่าเชื่อว่า ตอนมานี่เล็กกว่านั้นอีกค่ะเล็กกว่าต้นนั้นอีกนะคะ ใช้เวลา3เดือนกว่าๆนะคะปลายกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย3เดือนกว่าๆนะคะ ได้ต้น แบบนี้ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะด้านหลังใบเขานะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่นี่ยังออกไม่หมดจากท้องเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็ มารอลุ้นกันนะคะ ว่าลายใบเจ้านี่คือรูปอะไรนะคะ คือรูปอะไร หรือมันเป็นอะไร นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือโตเอาโตเอาค่ะบอนดำเนี่ย ก้านสั้นแต่ใบใหญ่ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ดอลล่าแล้วค่ะเพื่อนๆใบนี้ก็เหมือนกันค่ะ เวลาแม่ดอลล่าให้น้ำตอนเช้านี่ก็คือจะให้ถึงนี่เลยนะคะให้เขาท่วมไปเลยนะคะแล้วให้น้ำเขาซึมลงซึมลงซึมลงค่ะ เจ้าถุงเงินถุงทองก็เหมือนกันค่ะแม่ดอลล่าจะให้ถึงแบบล้นเลยนะคะล้นเข่งเลยแล้วก็ให้น้ำเขาซึมลงซึมลงนะคะ ก็จะให้น้ำแบบนั้นค่ะ วันไหนที่เราไม่ได้รดน้ำ ความชื้นในเข่งก็ยังอยู่นะคะ ส่วนออดิบ เข่งนี้ไข่ใบนี้แม่ดอลล่าให้พี่ที่ทำงานไปนะคะแบ่งกันไปเลี้ยง แบ่งกันค่ะพี่เขาก็เอาต้นไม้มาฝากบ่อยเราก็มี ออดิบเนี่ย แบ่งให้พี่เขาไปลุ้นความด่างนะคะ นี่ค่ะ ลุ้นใบด่างกันแม่ดอลล่าก็จะเหลือต้นแม่หนึ่งต้นนะคะไข่หนึ่งใบ ไข่ใบนี้สมบูรณ์มากค่ะเขาให้หน่อแม่ดอลล่าตั้ง3หน่อเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าต้องแยกออกไปเลี้ยงอีกเข่งหนึ่งแล้วค่ะนะคะ ส่วนไข่ใบนี้ ก็เช่นกันค่ะต้องเลี้ยงอีกเข่งหนึ่ง สรุปแล้วแม่ดอลล่าก็ได้ออดิบหรือว่าก้านทูนเนี่ยต้นทูนเนี่ย3ต้นเลยนะคะเพื่อนๆ โตเร็วค่ะ โตเร็วมากนะคะ แล้วดูเขาแบบอยู่แบบสบายสบายนะคะอยู่ในเข่งเนี่ย ดูเขาชอบค่ะดูแบบสบายอ่ะระโหฐานอ่ะเหมือนที่ระโหฐานสำหรับเขาอ่ะ อากาศก็ดี ดินก็ดี น้ำก็ดีปุ๋ยก็ดี ต้นไม้ก็เลยโตดี โตดีนะคะโตเร็วด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต้มด่างมาจริงๆนะคะ สวยค่ะสวยสวย ก็ดูฤดูหนาวเนี่ย ดอกไม้ต้นไม้เนี่ย เตรียมตัวกันออกดอกทุกต้นเลยค่ะ เจ้านี่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะไม่ยอมแพ้ไม้ใบเอาซะเลย กุหลาบดอลล่าดอลล่าเนี่ย สวยค่ะสวยจริงๆค่ะหอมด้วย กลิ่นหอมฟุ้ง เลยค่ะ เนี่ยสีหวานหวานหยดย้อยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเย็นนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูว่าไอ้เจ้าใบถุงเงินถุงทองเจ้าถุงทองที่จะคลี่ใบเนี่ยมันทำไมเป็นลายอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ พรุ่งนี้ถ้าเขาคลี่เต็มใบแม่ดอลล่าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ มาดูกันว่าเขาคือลายอะไร ทำไมถึงเป็นลาย <laughs> แทนที่จะกัดสีแค่ สีทอง สีเขียวอย่างเงี้ย นะ แล้ววิธีการขอโชคขอลาภนี้เพื่อนๆรู้วิธีไหมคะ ต้องทำยังไง เม้นมาบอกด้วยนะคะ นะ สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่า จะเลี้ยงถุงเงินถุงทองยังไงก็ซื้อมา2ต้นค่ะ ต้นแรกก็คือเลี้ยงตามทฤษฎีค่ะ ต้นที่2คือเลี้ยงตามใจตัวเองค่ะว่าตัวเองอยากเลี้ยงเขาแบบนี้นะคะ ดูกันว่าต้นไหนจะใหญ่กว่านะคะ อาจจะ ไม่รอดทั้งคู่ หรือรอดทั้งคู่ หรือว่ารอดแค่หนึ่งเนี้ยค่ะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าราคาต้นถุงเงินถุงทองนี่ก็ ถ้าต้นขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงมากค่ะนะคะ แม่ดอลล่าซื้อมา250บาทค่ะ นะคะ แต่ถ้าต้นขนาดนี้ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทรงเขาสวยเนาะ ทรงสวยใบใหญ่ แล้วก็แตกหลอดใบได้ถี่อย่างเงี้ย ราคาก็คงจะพุ่งหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม เจ้าใบถุงเงินถุงทองที่จะคลี่เต็มใบนี่ค่ะ มาดูนะคะ คือสะดุดตามาก <coughs> สะดุดตามากว่า ลายที่ <coughs> เห็นในใบเนี่ย คือรูปอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ <coughs> ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ